สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ วันนี้ Your Comment จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Mega Project ของไทยนะครับ ซึ่งก็คือ Mega Project Land Bridge นั่นเองครับ สำหรับ Land Bridge ที่เราจะนำเสนอวันนี้เราจะมีนำเสนอหลาย ๆ เรื่องนะครับ เช่น ที่มาของโครงการว่าเกิดโครงการนี้ได้ยังไง แล้วก็ความคืบหน้าของโครงการนี้ และสุดท้ายจะเป็นความคิดเห็นของสิงคโปร์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้จะกระทบกับสิงคโปร์มากที่สุด การค้าขายระหว่างประเทศส่งออกสินค้านำเข้าสินค้าในปัจจุบันครับ แต่ละประเทศก็จะมีการส่งออกสินค้าทั้งทางบกก็คือทางรถยนต์รถไฟ ทางอากาศโดยเครื่องบินนะครับ และทางน้ำก็คือขนส่งทางเรือครับ การขนส่งทางเรือก็มีปริมาณมากที่สุด เพราะว่าขนส่งได้จำนวนที่มากและก็ต้นทุนที่ต่ำ ดังนั้นการขนส่งทางเรือก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และการขนส่งทางเรือเชื่อมประเทศระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย ก็คือการขนส่งทางเรือต้องผ่านช่องแคบมาลากาครับ ก็คือช่องแคบมาลากาก็จะมีเรือสัญจรมากที่สุดในโลก ตู้ขนส่งสินค้า 25% ของทั้งโลกนะครับ ก็จะผ่านเส้นทางช่องแคบมาลากานี้ การขนส่งน้ำมันประมาณ 60% ก็จะผ่านเส้นทางนี้ แล้วในเส้นทางนี้ก็มีเรือวิ่งประมาณ 90,000 ลำต่อปี โอ้ถือว่าเยอะมาก และคาดว่าจำนวนเรือขนส่งสินค้าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตครับ ดังนั้นประเทศไทยเราก็เห็นโอกาสนี้ก็เลยมีโปรเจกต์ขึ้นมา โดยโปรเจกต์แรกๆของประเทศไทยก็ประมาณ 50 กว่าปีที่แล้ว ก็คุยกันมาเรื่อยๆว่าจะทำก็คือการขุดคลองครับ ขุดคลองเชื่อมระหว่างทะเลทางด้านอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ขุดคลองก็เป็นโปรเจกต์มานานแล้วไทยก็ไม่ได้ขุดสักทีครับ ไทยเราก็เลยมีโปรเจกต์ใหม่ครับ เป็นโปรเจกต์ Land Bridge Land Bridge ก็เป็นการสร้างเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือ2แห่งคือท่าเรือชุมพรทางฝั่งอ่าวไทยครับ เชื่อมกับท่าเรือจังหวัดระนองก็คือทางฝั่งอันดามัน หลักการของโครงการนี้ก็คือขนสินค้าขนตู้คอนเทนเนอร์ครับขึ้นรถบรรทุกหรือรถไฟเชื่อมต่อระหว่างระนองกับชุมพร เราฟังแบบนี้เหมือนมันจะยุ่งยากเรือวิ่งมาขนตู้จากเรือไปขึ้นรถบรรทุกหรือรถไฟวิ่งไปอีกฝั่งนึงแล้วก็ขนลงเรืออีกแต่จริงๆแล้วทำแบบนี้มันจะประหยัดเวลาประมาณ4วัน คือวิ่งเร็วขึ้น4วัน เพราะว่าถ้าวิ่งทางเรือทางช่องแคบมาลากาจะนานกว่านี้ครับ แล้วก็ทำแบบนี้ต้นทุนจะประหยัดได้ประมาณ 15% ซึ่งเขาศึกษามาแล้วนะครับ หากโครงการนี้พัฒนาสำเร็จก็จะมีการสร้างงานประมาณ 280,000 อัตรา แล้วก็ GDP ประเทศไทยจะโตประมาณ 5% หรือประมาณ 6.7 แสนล้านดอลลาร์ แต่โครงการนี้มีมูลค่าการลงทุนประมาณ 1 ล้านล้านบาทครับ ก็เป็นการลงทุนแบบให้รัฐบาลกับเอกชนร่วมมือกันลงทุนครับ โดยโครงการนี้ก็จะแบ่งการก่อสร้างออกเป็น 4 ระยะควบคู่กันไปเป็นคู่ขนานกันไปครับ ก็มีสร้างท่าเรือน้ำลึกชุมพร สร้างท่าเรือน้ำลึกระนอง โครงการนี้ก็ใช้เงินประมาณ 600,000 ล้าน แล้วก็สร้างมอเตอร์เวย์เชื่อมระหว่าง 2 ท่าเรือนี้ก็ใช้เงินประมาณ 160,000 ล้านบาท แล้วก็สร้างท่อขนส่งน้ำมันอีกประมาณ 200,000 ล้าน แล้วก็สร้างรถไฟรางคู่อีก 85,000 ล้านบาท รวมทั้งหมดก็ใช้เงินไป 1 ล้านล้านบาท ซึ่งเงินลงทุนก็จะได้จากแหล่งเงินกู้ของญี่ปุ่นครับ MUFG Bank ของญี่ปุ่นก็จะให้สนับสนุนเงินลงทุน ตอนนี้ก็การลงทุนก็เป็นรัฐบาลกับเอกชนร่วมลงทุนครับ สำหรับไทม์ไลน์การพัฒนาโครงการนี้ครับ เดือนตุลาคม 2566 เสนอครม.เห็นชอบรับหลักการ ก็ครม.ก็เห็นชอบรับหลักการไปแล้วนะครับ เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนโรดโชว์นักลงทุน ตามไทม์ไลน์แล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการโรดโชว์นักลงทุนครับ โดยเมื่อวันที่ 12 ถึง 19 พฤศจิกายนนะครับ นายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้ไปประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่สหรัฐอเมริกานครซานฟรานซิสโก นายกก็เอาเรื่องนี้ครับ เรื่องแลนด์บริดจ์ไปเสนอนักลงทุนที่ร่วมสนใจมีใครอยากจะลงทุนไหมก็ไปเชิญชวนเขามาครับ แล้วก็เดือนธันวาคมวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของไทยครับก็ไปประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ตามรายงานข่าวก็บอกว่ามี 30 บริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นเข้ามารับฟังโครงการนี้นะครับ ตามไทม์ไลน์ตามตารางนี้นะครับ ก็ประมาณ ปี 2567 ถึงจะมีการอนุมัติต่างๆ อนุมัติครม.ในการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุนว่าจะมีเอกชนเข้าร่วมลงทุนไหมนู่นนี่นั่น แล้วก็ปี 2568 ถึงจะมีการเปิดประมูลครับ แล้วปี 2568 ถึงจะมีการลงนามสัญญาก่อสร้างต่างๆ แล้วก็คาดว่าจะก่อสร้างภายใน 5 ปี คาดว่าจะเปิดบริการประมาณปี 2573 ถ้าโครงการนี้ได้ทำนะครับ ถึงแม้ว่าโครงการนี้ยังไม่ได้รับอนุมัติให้ก่อสร้าง หรือว่ายังไม่ได้ก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น แค่นี้ก็ทำให้สิงคโปร์เขาตื่นเต้นตกใจแล้วครับ เพราะว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จครับ มันจะทำให้สิงคโปร์เขาเดือดร้อนหนัก เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ทางสิงคโปร์เขาจะมีท่าเรือที่สิงคโปร์ครับ เรือที่ผ่านช่องแคบมาลากาก็จะไปใช้บริการของท่าเรือของสิงคโปร์ครับ ถ้าโครงการแลนด์บริดจ์สำเร็จลูกค้าของสิงคโปร์ก็จะย้ายมาที่ไทยเป็นบางส่วนนั่นแหละ เราไปแย่งลูกค้าเขาเนาะมันก็กระทบกับเขา แล้วก็มาฟังคอมเมนต์ของสิงคโปร์กันครับ ความคิดเห็นแรกครับเป็นของชาวสิงคโปร์เขาก็บอกว่าตราบใดที่หลีกเลี่ยงสิงคโปร์ได้ประเทศจีนก็จะจัดหาเงินทุนให้ หมายความว่า ตราบใดที่การเดินเรือสามารถเลี่ยงสิงคโปร์ไม่มาผ่านสิงคโปร์ได้จีนจัดเงินทุนให้แน่นอน ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าหากประเทศไทยทำโครงการนี้สำเร็จ ชาวมุสลิมทางภาคใต้จะถือโอกาสแบ่งแยกดินแดน ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าท่าเรือสิงคโปร์ควรเก็บค่าบริการเพิ่มตอนนี้ ก่อนที่โครงการนี้เกิดขึ้น แล้วสิงคโปร์จะขาดรายได้ ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าประเทศไทยเก่งมากในการเสนอไอเดียต่างๆที่ไม่เคยมีมาก่อน ถึงแม้ว่าโปรเจกต์นั้นจะหยุดชะงักไปก็ตาม ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าการสร้างโครงการแลนด์บริดจ์เป็นเรื่องนึง แต่ความสามารถในการบริหารจัดการท่าเรือ หลังจากสร้างแลนด์บริดจ์เสร็จแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึง บางทีถึงแม้ว่าสร้างแลนด์บริดจ์เสร็จแล้วก็อาจไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ ความคิดเห็นถัดไปเขาก็บอกว่าผู้นำเสนอแผนนี้ดูเหมือนจะจินตนาการว่าการขนส่งทางถนนและทางรถไฟ บวกกับการจัดการเพิ่มเติม2เท่าทั้ง2ด้าน จะไม่ส่งผลกระทบต่อเวลาและต้นทุนการขนส่ง ความคิดเห็นถัดไปเขาก็พูดเกี่ยวกับงบประมาณการก่อสร้างครับเขาก็บอกว่าโครงการซูเปอร์เมกะโปรเจกต์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่มหาศาลสำหรับประเทศไทยตั้ง 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องตลกอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ เพราะว่าไทยวางแผนขุดคลองมา 50 ปีก็ไม่ได้ทำ ตอนนี้มีความฝันจะเปลี่ยนจากขุดคลองเป็นสร้างแลนด์บริดจ์อีก ไม่มีทางทำได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ง่ายๆสั้นๆเขาบอกว่าอีกหนึ่งความฝันอันเลื่อนลอย ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าแลนด์บริดจ์ไม่ work หรอก เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นที่ปลายทางของทั้งสองฝั่ง ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าถ้าหากคุณกังวลเกี่ยวกับการปิดล้อมช่องแคบมะละกา มันก็เป็นเรื่องง่ายในการทิ้งระเบิดใส่แลนด์บริดจ์แห่งนี้ คล้ายๆกับว่าถ้ากลัวโจรสลัดไปปิดช่องแคบมะละกา มันก็ง่ายเหมือนกันที่โจรสลัดเขาจะมาทิ้งระเบิดใส่ถนนไอ้มอเตอร์เวย์นี้ ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าบอกผมหน่อยสิว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้จัดส่งและบริษัทขนส่งอย่างไร และแน่นอนพวกผู้ก่อความไม่สงบในภาคใต้ของไทยคงจะรู้สึกยินดีกับการแบ่งแยกดินแดนแห่งใหม่แห่งนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ส่วนโครงการแลนด์บริดจ์นี้ก็ยังเป็นโปรเจกต์อยู่นะครับ ยังไม่ได้อนุมัติก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ